พอดีอ้ายผมเข้าพรรษาเก็บเงินครับช่วงนี้ ฆ่าหมูมื้อนี้
ฆ่าหมูครับ
ในช่วง 3 เดือนเนี่ย ในเวลาเก็บตังค์ครับ ทุกคนต้องเก็บคือเราเด้อ แต่ผมมันเก็บไว้เซเว่น เอ้ย อ้ายกูหล่อเลยมื้อนี้ ไอ้ยะ
ขอสองใบ ขอสองใบ นี่แบงค์พันก็มีบาดนี้ แบงค์สีแดงบ่มี โอ้ แบงค์พันห้าหกใบพุ้นนะ แบงค์พันอยู่ข้างล่างตั้งหลาย
เฮ้ย
อยู่ข้างล่างนั่นแหม
นี่ครับ นี่วะ
นี่เด้ แบงค์ 5,000 โอ้ แบงค์ 50 โอ้ ห่ามึงเอ้ย กูนึกว่าเงินลาว
ถ่าย ถ่าย ถ่าย
ไปไหนครับ ไปไหนครับ อ้ายผม รอใน 3 เดือนเนี่ย ไหน เป็นไหน เป็นไหน
สิเบิดภายใน 3 มื้อนะ สิเบิดภายใน 3-4 มื้อเนี่ย
จังหวัดอะ ไปจังหวัดนี่ฮะ
เดี๋ยวก็นับกันตัวเนาะ เนี่ย เจ้ามึงยังอยู่หลังเนี่ย
บ่มี
รู้ทัน
บ่มีจังไหนสันสิเห็น
นั่นไม่เงี้ยว่าหนูเล่นกายอยู่หลังเงี้ยไหม
เดี๋ยวจะมัน
ไปตายรถหนู
ลิฟ ลิฟ กูจ้าง 500 มึงมากุมหัวพี่ป๋องไปหน่อย
ปิดตาแล้วนะ
แลกเหรียญลิฟต์ไปนะ
เฮ้ยเงี้ย
เดี๋ยวมัน
เฮ้ย
อิหยัง หัวใจกระทิงแดงเนาะ หัวใจคุณมันเกินร้อยอยู่แล้ว
มีแบงค์พันด้วยเหรอ
นี่ตัวนี้นะ บ่ เสียงไปแล้ว เสียงเอา เออ นั่นทับไปเลย
มันออกเหมือนไปนี่ ยูหมูมันออกเหมือนไป เหมือนไปเนี่ย
เออ บ่ต้องระแวงกัน
เอามา
อิหยัง
บ่เอาหลายดอก
อิหยังผมบ่ได้เอา ผมสิเอาอีหยังเนาะ แบงค์พันจะเอาไปหมดแล้ว
คือว่าหลับ
ไปรับไปนอนเลย
ได้ยินแบงค์พันเลยตื่น
ได้ยินเสียงแบงค์พันดังบ่
เพิ่นน่ะ ก็แล้วก็แล้วกี่มือ
อีหยังกระดาษ <laughs> มันถือว่าลม
เด็กก็เห็นแล้ว
มันถือ เอากระดาษนี่มันถือว่าลม มันกระดาษเกล็กๆ ตัว อุ้ยเนี่ยแบ่งเขียวซื้อดอก
เอา
มีแบงค์ 50 ไหม
นี่
แบงค์ 50 ได้ 7,000 มั้ง เอ้ย แบงค์ 50 ได้ 6,000 มั้ง
ให้เซเว่นเพิ่นเอาอยู่ เขาก็สิมานับซอยวะเนี่ย ให้เขานับซอยอยู่วะเนี่ย
นับเลย เอาเดี๋ยว
โอ้ นับเหรียญเมีย
เออ เดี๋ยวเอาแบงค์ไว้
โอ้ ซอยเอา ซอย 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 ข่อยซอย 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 ข่อยซอย
คือว่าต้องการให้ซอย
บ่ต้อง
ข่อยซอยเฮีย ข่อยซอยได้ ข่อยมีน้ำใจได้เฮีย เจ้า โอ้ย ตายบ่กู สรุปข่อยจะได้เหรียญสตางค์บ่ตอนนี้
เออ
โอ้ อุตส่าห์ อุตส่าห์ซอยนี่นี่
เฮ็ดจั่งใดสินับแล้วบัด เอานั่นนั่นนั่น ขนใส่กระติกนั่นไป นั่นหมูนั่นน่ะ
โอ้ ตาย
นี่อยู่นี่นะ โอ้ เดี๋ยว